นี่ใครนะ ใคร ฮะ ฮะ ฮะสวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เออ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  อืม ยัง
ผมจำหน่ายอาหารเสริมชื่อคอดี้คอมเพล็กแคปซูล
หืม สวัสดีครับยัง
ผสมมาจากโสมครับโสมเป็นของเกาหลีโสมรักษาโรค
<laughs> บายบายดิลูก ไอ้ยิ้มหวานดิลูก
ไป
ได้เยอะแยะมากมายหลายโรค
บาย
ผสมมาจากเห็ดหลินจือครับเห็ดหลินจือเป็นของพี่น้อง
คิดถึงตาดึงเปล่า
ตึง
ชาวจีนคนจีนนิยมรับประทานกันมาตั้งแต่โบราณนะถั่งเช่าครับฤดูหนาวเป็นตัวหนอนฤดูร้อน
ดึง อืม
อาจารย์
เป็นต้นหญ้า ครับก็กิโลนึงราคาเป็นล้านเลยครับ
น้อง
วันนี้เรา
ป้าเบ้
จัดเป็นส่วนผสมของอาหารเสริมชื่อคอดี้คอมเพล็กแคปซูลคอดี้คอมเพล็กแคปซูลมี
ป้าเจ๊
ป้าป้า
อย.มีตาฮาลาลมีใบอนุญาตโฆษณาถูกต้องตามกฎหมายโรงงานระดับ GMP ครับก็ต้องบอกว่าขายดิบขายดีขายมา 5 ปีเสร็จแล้ว
ยายบู
อู้ยายบู
บายายบู
ยายบู ยายบู หืม เอาใส่แว่นลูกใส่แว่น
โอ้
ใส่แว่น ใส่แว่น
อ๋อยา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 บูบูเล่น
บู เอาไหนยิ้มหวานใส่แว่นแล้วยิ้มหวานดิ <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้ม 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 ยิ้ม
หัวไอ้ไอ้
เออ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 